บายดีเอฟซีไม่ต้องคุยทุกคนเน,ะนาะวัอนี้เดาน้อยมาตลาดลาวมาจอดอ,อยู่ทั้งหลังบอลตัวลูกเป็นแบบรุ่งทุกคนมาตลาเถือกบันไดไทยทั้งหลังเฮียนทุกคนในเบิรนะ์เนาะทั้งหลังกก็จะเป็นขายเครื่องสูงเครื่องหน่วยทั่วไปเพื่อจะขายมุดขายหน่วยเนเด้อตลาดนี้เป็นแอร์เพาอร์ย่างนี้ครบมดเนะาะมักอึ ไอที่มาหลออตลาดนี้แคล้ายตลาดอุสซีเลยเนาะทุกคนแต่ว่าคุณอาจจะหลายก่อนเนาะนี่เพือก็จะขายเป็นมุนเป็นเปาเป็นซี่เลยคุณสามารถซื้อนจะขายต่อได้ก็จะมีพักนี้อย่าง ทางในพวกก็จะเป็นกังปลาของดุงเนาะอาหารละบ้บอาหารแบบบ้านเนาะเบึ่งมือนี้ว่าเฮาจะได้มือนู้อย่างไปเฮ็ดกินเนาะทุกคน<ม><ม>เป็นพักกขายส่งขายน้อยเนาะ,ะเพื่อจะได้เ,เป็นเืินส่งนี่พักถือทุกคนอากาศหนาวนะนี่พักสลัดกับลูห0 0ักีบจะบาทเนองนีนะหาบาท พักทุกๆเลยส่วงนี้นอไบนอวุ่นน้ำเนียนหน้าหนาวเนาะอากาศดีพักนะ่างามพักกันราคาถูกๆปัดส่วงเข่าแล้งมาละโอ้พักหนักแพงมาเละทางนี้เนาะ เคียนนี่ก็จะเป็นขายปลาเลยได้นี่ทุกคนว่านะอันนี้ยอดยอดบักทัวน้อยกินกับข้าวซอยไหมแซ่บแซ่บจะขายปลาทุกคนว่านะตัวใหญ่ๆตัวสิบกว่าโลนะ อนนนันนี้นีปลาคิงนะทุกคนรู้ข่าดเดี๋ยวนี้นะโอ้ปลาคิงคิงตัวนี้ปลาตงกันอย่างกันี้นเนาะต่าคอนตีอต่อคอนต่อเกี้ยดมดเดี๋ยวเราไปงานทางนี้กับปลาไหลเนาะทุกคนปลาเิงปลา

นี่ก็เป็ีนนำชิมูปลาดิ้นทุกคนชิมูปลาเนาะขายปลาหลายปลาพันปลาปลาพันชนทุกคนกลาพันขายจากไหน กินเส้นเขาห่าดูยอะดีไ้กระบอกก็มีอีกอันตากับมืออัใหญ่เลยทุกคนไก่ทอดก็มีแล้วทุกคน ปลาพันนะปลาพันแนอันนี้เหมียวห่วงเกียดน้อยอันนี้อันนี้อันนี้กองโซ่เนาะไปเป็ดมกเป็ดคะแนนเป็ดัเป็ดมีไก่บ้านอย่างพบมีปลาบูไม่เห็นอีกแล้ว ปลาไหลแล้วปลาหมูนี่ยังน,นี่ซีนนนเมน,น,เน,น,นี่ขาหมูปลาอันนี้หมูปลาป่ะไม่ไม่ปลา,ปาอยากมาทางน,นี้ก็ไเห็นปลาไายแล้วทุกคนโลหนึ่งพันบาทเนาะไมเห็นอันตัวงูยังเป็นเปลนอยู่ทุกคน อนโนยยานไอโนบกาไน,นะยังนิ่ๆนะอย่เนาะอยานถ้าอยากได้เตาเบคอยกบยินี่ก็มีมุดปคลคอนรูดูงสูงูงหตะลาดอาหารของาลาหลากหลาย ก็แตน้อยซอยเนี่ยนกินว่าโอ้ปลาฟามันก็ลายม่ตัวอย่างนี้ปลาฟา่ตัวเลี้ยนะทุกคนทั้งนูทังอย่างน่้าฟาลาที่นั่งคละเอียนกับตัวแบบไง ตุ๊เต่าตเตาทุกคนปลาฝาอีกแล้วหนึตปาฝาปลากระไหลมาเนี่ยับหมูหมูกะไหลนาจะเป็นหมูสิงปลาฝาตรนั้ตายแล้วเนาะเป็นปลากระไหลได้อย่างมันอ้วนกินเนาะมันอ้วนจะกลินนอผม ฟางน้องมาบางบางลด้อาบ่ปลาไมุดๆปลาแคกปะ่งามๆแขแคกนะเยประกบปลาปลาข้าวปลาหน่ปลาเสือปลาเสือเยาตัวง กระตอกกระตุกระตอกนองนะทุกคนชีสสิรมันดรุ่นพยอยากินนอนผ่าจังไดนะนอนนี่โลเท่าเดยนะโล่4ีสสิบตุ๊อกแล้วเดยตุ๊บปอกแล้วเดยเท่าไดยซื้อนอนมาให้มุนยุษุ่นก็นเนาะทุกคนไข่แกงใส่กับมมะข้อ มาโลเคตนี้เนาะขายสิ้นขายหมวชิ้นขาดลายชุดขาดตั้งนนะเนาะเ็ดเปิดอิจนหมูซุนวัวนุ่บสุดเด้อทุกคนมาหลอดได้ตลาดเปล่าเป็นตรตปนกรปนเยอะชินัว,วน่อยนมันตด,ดเดียว างน้ก็จะเป็นซีนหมูเนาะทุกคนซีนหมัวหลายๆนี่ซีนหมัวเผาซีหเริ่มจักสวยแล้วเป็นเริ่มเมือบ้านเนาะนล้ก็จะเป็นหมูลาดทุกคนหมูลาดนี่หมูบ้านหมู ก็จะเป็นตุนม่มแร่เนาะทุกคน,นรักาวแนี้ก็มีปลานนําของเนะที่เป็นน้อยเป็นชี้ขาปลา,ปลาน้อยปลายอนปาแหง่งสิ้นแหง่งมีขบจุดมนุษย์อ้วนจะกินตนลดดวนตัวแม่ทุกคนที่ได้อย่างไนะ้เนาะ ห้หอเนาะตัวแหานนัก้วหอมตัวแน่ะวนตรนี้เลยวนตรน้นาเลยอวนบไหมขหมดอันนี้หอหมดนี้อันนี้ลูกซีดเนาะซีดลูกเอ็น้านีเป็ยาหมดเลยนเอาตัวอ้วนึ้น้ออีกเนาะตัวอ้วน อันนี้ก็จะเป็นโดนตัวนอนตัวดวงนะตัวดวงนะโอ้น,นี่งเห็นแนวให้มนุษย์ดวงแล้วอันนี้ก็ตัวอ้นทุกคนแมงม้อย่างหลังอันนี้ขายจังใดโลสีแสนห้าเป็นจานดิอันนี้แสนห้า นี่แสนห้าอันนี้แสนหนึ่งเนาะนี่สี่แสนห้าลองดูอันน, 1, 1, 1, นะ 4, น,นี้อันนี้เครื่องโลไครเด้เอาเครื่องโลนะโลหนึ่งสี่แสนห้าทุกคนเกือบเกือบห้าร้อยอีกเกือบอันนั้นพันบาทนะซื้อเครื่องโลน้องมา่อไมนุษย์อ้วนอ้าวซป้อนน้นองคนซื้อสวยน้องคนเด้อเคนขายอยู่นี่เน,ะนาะมีใครปิดแอนนี้เอื้อนตัวอย่างก่อนนี่นะ ดักแด้ดูดักแด้เนาะนอนนี่หลายหลายทุกคนแต่น้อยซื้ออยู่คุ้นไว้แล้วเนาะโดนงมีไข่มีอย่างกระปูแมงดาปลาดุกปลาโคกุ้งน้อยเนาะ อาหารปลาของดุยามนี name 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 me, ้ยม <c oughs issions> ันยาเมือนไข่หมดแล้วเนาะน้ำไข่หมดไปตรวกลนี่อันนี้มันไหนแต่น้อยบุ้งเหมือนนิดนึงว่าไปกินเนาะตลาดนี่กะมีเซมี่เนาะถิคนผขายซีนขายปลาขายพักอย่างครบสุดเนาะคือแรง ก็โอก้ก็เชฟยังกินมาตลาดนี่นี่ได้เมนูกลับไปแน,น่อนอนเนาะของกินหลายๆไปซื้อปลาคาไปใส่แกงเนาะเอาสองมัดเด้ออันนี้โลเท่าไหร่นี้โล่หนึ่งเกินสิบเอาเอาให้ได้เอาอีกโลหนึ่งเอาโล่หนึ่งเด้อเอาคนละถุงฮะเพิ่งเลือกตัวน,นั้นเห็นไหมเด้ออนอ,อนๆเห็นเด้คนละคายเฮดไข่โนย่างยิบกระผมเอตี้นอน,นี่ ยังหวานอยูนะ่เนาะอันนอนหญ่ๆนดิบ่ามันขมวะโอ้เห็นก็นจะเอาไปเผากับตาเซฟทุกคนนอนนี่นะไกเฮิดไก่อย่างนั้นเนาะได้นอไปเกง่ใส่ดุกหมูทุกคน,นยอยากได้ไก่กับมีไก่เนาะทุกคนอาหารพบสุดเนาะ โอ้ยเย็นๆส่ออนเย็นสุกง่ายเลยเดี๋ยวไปเอานอีกบอลนึงเฮาซื้อไว้แล้วกะกลับบ้านเนาะมนี้กได้เครื่องกินสเรียบร้อยเนาะใส่ตลามือนี้ได้ของกินมากินได้นี่นอ้นดีใจแล้วนี่มนอ้นมกลีนมกเนาะ ອ່າຄືນີ້ກະ Java ຊ່ອຍນີ້ເນາະຖ້າໃຜຄັນມາເບິ່ງກະລຸ້ນຄອຍ Like ກະ Subscribe ກະ Follow ໃຫ້ນດົນບນຕລົງກ້າງປວງສຸດທາງລ່ງນ